ขอรบกวนเวลาของคุณครูทุกท่านนะครับ อีกนิดนึงนะครับ พอดีว่าเมื่อกี้ได้ทำคลิปเรื่องของการล็อกอินเข้าสู่ระบบ Zoom ไปแล้ว แต่เผอิญว่าเราใช้กันหลายคนนะครับ มันอาจจะเวลาล็อกอินเข้าไปแล้วยังค้างอยู่ในระบบนะครับ ตอนนี้คือปัญหานี้อาจจะเกิดขึ้นสำหรับครูบางคนที่พอสร้างห้องแล้วนะครับหลังจากที่ leave ออกจากห้องเรียนที่สอนเรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ไม่ยอม sign out ออกจากระบบนะครับ จะทำให้คุณครูท่านอื่นที่จะสอนต่อเราไม่สามารถที่จะล็อกอินเข้าใช้งานได้เลยนะ อันนี้เป็นปัญหาเลยนะครับ ปัญหาอย่างเร่งด่วนที่เราจะต้องย้ำเตือนตัวเองตลอดเวลานะครับว่าเวลาที่ leave ออกจากห้องเรียนเรียบร้อยแล้ว ควรที่จะ sign out account ของ Zoom ด้วยนะครับทำยังไงเรามาดูกันนะครับ หลังจากที่ใช้งานเสร็จและเรียบร้อยแล้วนะครับนะหลังจากที่ใช้งานเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ leave ออกจากห้องเรียบร้อยแล้วโปรแกรมก็จะ convert ไฟล์วิดีโอให้เป็น MP4 นะครับ ในขณะที่มันกำลังที่จะแปลงไฟล์เป็น MP4 นะครับ คุณครูไม่ต้องเป็นกังวลนะครับว่า เฮ้ย เราต้องล็อกอินอยู่หรือเปล่าถึงจะเสร็จสิ้นกระบวนการนี้ได้ ไม่ต้องเป็นกังวลนะครับ ให้ทำการล็อกเอาท์ออกได้เลย เพราะว่าการ convert ไฟล์เป็น MP4 เนี่ย มันค่อนข้างใช้เวลานานนะครับ ดังนั้นแนะนำว่าพอออกจากห้องเรียนแล้วก็เราก็ทำการออกจากระบบในเวลาเดียวกันได้เลยนะครับ ไม่ต้องเป็นกังวลนะครับคุณครูครับ จากตรงนี้นะครับนะมาที่ Account ของเราแล้วก็ทำการ sign out ออกนะครับ sign out ออก กดเลยครับ เป็นหน้าเริ่มต้นอย่างนี้นะครับ ถึงจะถือว่า log out ออกจากระบบเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้าครับผม บ๊ายบาย